สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel วิสุภพรน้องนาเดียนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางไลฟ์สดทางช่องแฟนเพจด้วยนะท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับผมเดินทางมาที่ศาลปู่ตานะครับผมเป็นศาลปู่ตาของบ้านของบ่าวศักดิ์แล้วก็วิสุภพรเองนะครับผมวันนี้ผม ได้ มาทำพิธีถวายหัวหมูนะครับผมถวายผลไม้ให้กับปู่ตานะครับผมซึ่งเราได้ทำกันทุกปีนะท่านผู้ชมครับในช่วงหลัง ออกพรรษาของทุกๆปีผมก็จะมากราบไหว้มาขอพรขอ หน้าที่การงานขอโชคขอลาภต่างๆกับปู่ที่นี่นะครับผมนี่คือดอนปู่ตาที่ผมได้มากราบไหว้นะครับผมทุกๆปีในทุกๆรอบที่มี จัดงานในช่วงที่มี ทำพิธีต่างๆผมก็จะได้มาร่วมงานทุกครั้งนะครับผมช่วงบุญเดือน6ผมก็จะนำบั้งไฟมาถวายให้ปู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ บางครั้งนะครับท่านผู้ชมครับปีที่ผ่านมาผมก็ได้นำหมอลำมาลงให้ปู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอโชคขอลาภตอนนั้นผมมาจุดเลขธูปเข้าเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมเกือบเข้า3ตัวตรงๆเลยนะท่านผู้ชมครับผมเดี๋ยวลงวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชม ทำพิธีเสร็จแล้วก็จะจุดเลขธูป1ดอกขอโชคขอลาภกับปู่เป็นแนวทางสำหรับ FC ที่เสี่ยงโชคนะครับผมงวดประจำวันที่16 ธันวาคม 2568 นะท่านผู้ชมครับบอกได้เลยว่าสถานที่ตรงนี้ ปู่ตาดอนปู่ตาตรงนี้ถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชมครับ ซึ่งใครที่มาขอโชคขอลาภขอหน้าที่การงานไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจ นะครับผมคุณหมอนะครับผมคุณครูอะไรต่างๆนะครับผมมาขอให้การสำเร็จทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็ ที่มีชื่อเสียงนะครับผมนักยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับผมคือ พี่วันดีคำเอี่ยมนะครับผมอยู่ที่บ้านที่นี่ด้วยกันครับผมก็จะมีเหรียญทองเหรียญอะไรของ ที่มาถวายปู่แล้วหนึ่งในนั้นก็มีโล่ YouTube ของทางช่องของผมด้วยนะครับผมซึ่งทำมาถวายให้ปู่อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ FC ดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรื่องของโชคลาภเดี๋ยวเราไปตามด้วยกันนะครับใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมหลายท่านเดี๋ยววันนี้ก็มีเด็กมาด้วยนะครับอาจจะมีเสียงเด็กนิดนึงก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับผมเพราะว่า ลูกหลานก็มากับคุณตาคุณยายเพิ่นเนาะนะครับผมอาจจะเสียงดังนิดนึงก็ต้องขออภัย FC ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมนะครับผมไปด้วยกันครับ สวัสดีครับผมสวัสดี มาวันนี้ผมเข้ามารถคันนี้นะท่านผู้ชม90นะครับผม เหมือนเดิม นางเอกน้อยมาด้วยหรือเปล่าสวัสดีครับน้าวิทิชัยนะครับผมนางเอกน้อย ไป แข่งขันประกวดร้องเพลงนะครับผมกิจกรรมของโรงเรียนนะครับที่เขต อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนาเดียไปประกวดร้องเพลงเด้อวันนี้นะครับ กำลังติดตามอยู่จ้ะครับผมสวัสดีคุณกุ๊กกุ๊กครับผม เดี๋ยวเราไปดู หนูหนูหนู หนูหนูเงียบๆด้วยลูกเด้อ
ได้ไหม เงียบหน่อยได้ไหมลูก มันเป็นอย่างนี้มันสินะพระธาตุ เงียบหน่อย
ท่านผู้ชมครับ
นั่ง
ตรงนั้นก็จะมีโล่ YouTube ของผมนะท่านผู้ชมครับโน่นใครที่มองเห็นนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ด้วยนะครับผมถ้ามี FC ก็ไม่มีวันนี้นะท่านผู้ชม
คือกันเวลาเขาใส่ของ
นะครับ
มันบ่ได้ล่าง
โล่ YouTube ทางช่องของเรานะท่านผู้ชมครับ
ใช้กับต้องข้าวหวานข้างนอก
ทั้งคุณแม่อันดอกขนมข้าวต้ม
เขา
พี่ ครับผมครับเตรียมของ ไหว้
กล้วยกับตั้งหาก
ตรงนี้ก็จะมี ครับผมกับข้าวครับส่วนด้วยไง ก็มีข้าวหมูด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ย
คนเมื่อกินนมไหนเนี่ย
เอาโตมันเบาถึงก่อน
ตรงนี้ก็จะมี นะครับท่านผู้ชมใครที่จำได้นะครับผม เป็นน้องกุมารนะครับผม น้องกุมารที่มีเลขโผล่นะครับใครที่จำได้เนาะ นะครับ
มันบ่ผิดดอกเฮ็ดมามันถือเบิดนั่นล่ะไผว่า
นะครับเป็นความเชื่อนะท่านผู้ชมครับ ถ้าเราได้ประสบความสำเร็จหรือว่าเรา ได้มีโชคมีลาภหรือว่าเรา สำเร็จในหน้าที่การงานนะครับผมเราก็ต้องมาเลี้ยง ท่านทุกๆปีนะครับผมซึ่งผมก็ทำทุกปี นะครับผมทำช่วงออกพรรษาทุกๆปีเลย นะครับผมแต่ปีนี้ช้าหน่อยนะครับปกติแล้วผมจะทำช่วง พฤศจิกายนนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึงธันวาคมแล้วนะครับซึ่งผมก็เองก็ติดงานเยอะนะครับช่วงนี้งาน หมอร้องหมอลำก็เยอะ นะครับท่านผู้ชม นะครับ ครับผมก็มี เหรียญทองนักกีฬานะครับ
เออนั่นล่ะ
ครับผม
มันงามอยู่มันของบ่อันนี้
ก็มีชื่อเสียง เหรียญทองแดงนะครับผมนักกีฬาโอลิมปิกนะครับผมคุณพี่ วันดีคำเอี่ยมนะครับ ก็เป็น ญาติกันนะครับผมกับวิสุภาพรนะครับ
แต่มันเป็นหัวมันคืออยู่
คันตั้งขึ้นตั้งขึ้นคันมันเรื่องงามแล้วมันงามโพดอกคันตั้งขึ้นแล้วมันบ่ถือ ถือว่า
อย่าลืมนะครับ FC นะครับผมงวดนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม ธูปดอกนี้นะครับผมธูปแห่งโชคลาภนะครับ ไม่แน่นะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมนี่ จัดให้เลยนะครับ วันนี้ขอ3ตัวตรงๆเด้อปูเด้อ นะครับปูตาบานเฮ้า นะครับขอ3ตัวตรงๆ พี่
พอแล้ว
เบียร์ ปิ่นสลากเบี้ยวนะ
เอาไปตั้ง เอาไปตั้ง
ตัวนี้เป็นหมากพลูนะครับผมแต่งเลี้ยงทั้ง
นี่นั่งอาศัยให้แม่บ่ทางนี้นะสีเขียว
ภูมิเจ้าที่แล้วก็ปู่ตาที่นี่นะท่านผู้ชมครับทำให้ครบให้จบ นะครับผม
ไม่เก็บด้วย
วันนี้ขอ3ตัวเด้อนะครับผม
หลานหลาย
ว่าเมื่อใดนี่สั่นมันหลายกว่านี่
อีหยัง
เอาขนของออกไปใช้สิว่าจังได
ครับผมก็ขอบคุณนะวิทิชัยนะครับผม add ไลน์เบอร์บ่อศักดิ์ครับผม
ว่าออกมาเอาถูกเอาเทียนใส่แม่นะ
FC เข้ามาใหม่ใช่ครับผม add ไลน์เบอร์นี้นะครับผมใครจะติดต่อกับผมให้ add ไลน์เบอร์นี้นะครับผมส่วนมากผมจะติดต่อทางไลน์นะท่านผู้ชมนะครับถ้าโทรมาส่วนมากผมจะไม่ได้ค่อยได้รับนะครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยได้รับเด้อ
อีวีก็บอกจัก
นะครับเป็นความเชื่อของคนอีสานของเรานะครับผมก่อนที่จะทำพิธีอะไรต่างๆ ให้ ต้องบอกกล่าวธรณีหรือว่าแม่นางธรณีก่อนภูมิเจ้าที่ก่อนนะครับผมค่อยบอกกล่าวทางด้านปู่ตานะครับ FC ติดตามไว้เลยนะครับผม
เอาถูกเอาเทียนมานะ
สถานที่ตรงนี้ผมจะได้มาขอโชคขอลาภให้ FC อีกอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะครับผมแต่วันนี้ขอ เลขธูปก่อนงวดนี้3ตัวตรงๆนะครับผม มีโชคมีลาภเดิน
สาธุเด้อแม่เจ้าธรณีเอ้ยผู้อยู่น้ำคำแผ่นดินเจ้าถิ่นเจ้าฐานในเขตมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นี่ของบ้านหนองกามน่าเจริญเด้อแม่เจ้าธรณีหับหูหับตาบใดลูกหลานจุดธูปจุดเทียนอย่าให้ลูกหลานหูหนวกตาบอดหูแก่งตาใสส่องใกล้เห็นแจ้งควนถูกคือเสียงได้ยินได้ฟัง แสงเทียนคือแสงตาใสเงียงส่องใกล้เห็นแจ้ง หูอย่าหนวกตาอย่าบอดตาทัวก้าวนานให้หูแก่งตาใสพลไม้แข็งแรงเด้อจ้า เหยียบไปโลด
สาธุ
เหยียบไปเลยบาดนี้ เหยียบไปย่ายๆไปมันจังสิมี ลูกค้าโอ้อันอีหยังก็
ไม่ได้มานี่
เป็นคนเบิ่งหมอลำนี่ล่ะหมอลำเขามาจังซี่เฮ็ดไปจังซี่ล่ะย้ายไป
อืม
มันบ่คืออยู่ทางในหรือทางนอก
ฟุก สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผมลูกชายนะครับผมพี่ชายน้องนาเดียนะครับฟุกมงคลชัยเลย
สาธุเด้ อแม่เจ้าธรณีเอ้ยผู้อยู่นำคำแผ่นดินมื้อนี้ลูกหลานมานั่น
ผู้ใดโทรศัพท์ผู้ใดดังวะ
เลี้ยงมาบอกมากล่าวล่ะเด้
ออกพรรษากำลังลาพักกำลังมา
ออกพรรษาพระลาพระเจ้าแล้วกำลังสิมาได้บาดมาบอกมากล่าวเด้อแม่เจ้าธรณีเอ้ย
ว่าง กำลังว่าง
ปกปักรักษาคุ้มครอง หมอลำหมอหลองเพิ่นก็ลำมาแล้วเพิ่นก็มีบริวารหลายอยู่ตัว ตั้งสลากอยู่นี่ เพิ่นไปลำไปแอวมาเพิ่นก็ได้หลายตัวเด้
พี่โทรศัพท์ผู้ใดโทรออกพี่ โทรศัพท์ผู้ใดโทรออกตื่น
เว้าเอาอีหลา เมื่อมันก็บ่ทันได้เว้ามีไงเป็นคนเว้าไปก่อน อันใดอันใดลูกหลานก็เอามาเลี้ยงมากัน บนบ้านศาลเก่าล่ะได้นี่หมากไม้หมากไหลมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง อ้อยอ้อย แห้ง
หลานก็มาขอ เพิ่งบุญบารมีขอพร
อืม
ขอพรจาก
อืม
นำปู่
บารมีของแม่เจ้าธรณีในที่นั้น
ขอหน้าที่การงานเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
หน้าที่การงานเด้องานหมอร้องหมอลำงานถ่ายคลิป
นี่หมอลำกับน้องใหม่
ให้ FC ได้หลาย
ฟุกมงคลชัยเลิศนี่
นี่น้องใหม่ได้นี่เพิ่ง
หมอลำน้องใหม่ใน
ไฟแรง
เฮาได้
วงการให้พ่อใหญ่นำเบิ่งนำแยงเด้อปีนี้ขอจัก200งานเด้อปู่เอ้ย200
กำลัง แจ้งเกิด
300งานพุ่นล่ะ
คนหักคนหอมนี่ดอกไม้ท่านละวาเพิ่น
ขอ
ไปจังได๋แต่เขานำมาจ้าง
ไป
200งาน 300งานพุ่นล่ะปีนี้
บ่อนใดก็ให้มีชื่อมีเสียง
ได้หลายกว่านี้ก็ได้เอาหลาย
ให้ได้หลาย
นี่หลายกว่านี้ก็ได้200
กว่านี้
300 งาน 400งาน 500 งาน
ๆอยู่บ้านกับบ้านเมืองตาเฮานี่ล่ะมีหมอลำคณะหนึ่งมันก็ยังไข่กว่าบ่มีอยู่ใดล่ะ
ครับ
พอได้กินได้อยากพอได้วองได้แก้วเอวให้ฟัง
ทางช่อง YouTube ทางช่องแฟนเพจ
อะไรมายัง
ให้ FC เพิ่นได้ ติดตามกันไปหลายๆเด้อให้เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำใดพ่อใหญ่เอ้ย
แม่เจ้าตอนนี้เอ้ยแม่ดอกไม้คารวะลูกหลาน
ถูกช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโรดแฟนเพจนำ
เอาอันขันหามาใส่ให้เพิ่น หามาจาก
ไปหม้องใดก็
อันไปลำทางใดก็ให้ฮัดให้ห้องไว้ได้ไปไก่ไปไก่ก็ให้เบิ่งให้แย่งเอาลูกเอาหลาน อย่าให้ตกหลากผากดินให้ฮัดให้ห้องไว้ไปไสมาไสก็ได้
จุดธูปเฮ็ดที่ละมื้อแลง
จุดอยู่แต่ว่าหมายถึงว่ารอบต่อไปบักค่าลูกหลานเนี่ยมาขอโชคขอลาภก็พ่อใหญ่ก็จะขออนุญาตพ่อใหญ่แหน่เด้อ
ขออนุญาตลูกหลานยางมากกัน
เออ
ย่อมือยางมากตั้งแต่คน
ครับ
เพิ่นนำทางมากเขามาโลดเจ้าของมาแต่สวนกล้วยเจ้าของนะ
ครับ รับ ขอพ่อใหญ่ไว้แหน่เด้อข้าเดี๋ยวมาขอโชคขอลาภให้ FC เด้
มาขอโชคขอลาภแน่เด้อแม่เจ้าธรณี
อืม
ไว้นำแหน่ก็เพื่อ
เอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วเกี่ยวหมากสู่การสู่ยาไปอยู่บอนอยู่ที่ไปอยู่ดินคลองหาไปอยู่หนาคลองที่ผู้ใดยามลูกยามหลานมาผู้ใดจังสิได้กินให้ได้
ยัน
รวยมากให้ได้
งานหมอลำก็200 300 400 500งานพุ่นแหละพ่อใหญ่เอ้ย
ให้เพิ่นได้รับจ้างมาหลายๆเด้
อืม
อ
วงฟุกมงคลชัยเลิศวีสุภพรสมสุขนี่แหละ
นี่น้ำแดงเพิ่นก็มีมาให้กินเอา กินน้ำตามร้านกินน่ะเบิ่งลูกเบิ่งหลานอย่าไปนอนได
ไม่เจ็บเด้อหอยเอ้ย
กินนรอนกินนารีกินนรอนนั่งล่ำได้ทางคุณ
ร้านเอามาส่ง
อืม
อิมินาสกาเลนะ
กาเลนะ
ทังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ
อิมินาสกาเลนะ ทังธัมมังอภิปูชยามะ
ตัง อภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
สกาเลนะ
ทังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
อ่ะปรุงไว้ก่อนยาย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวาคาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา
ธัมมังนะมัสสามิ
มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆัง
สังฆังนะมามิ เอาถือขันขืนว่าก้าวขืนไม่ไง
เด้อบ้านนี้อีพ่อเอ้ยบ้าน
เจ้าปู่เจ้าตาพ่อบ้านรักเมือง
หลานมาหาเราได้บ้าน บักรัก
หมอลำ
อีวีมัน มาเลี้ยงมาเกลือเราได้บ้านอาหารการกินมันก็มาใหายอย่างหลายหัวหมูหัวบักไง
ลูกน้ำ
มากินมาอยากได้บ้านขนมนมเนยหมากไม้หมากไรโอ้ยเจ้าคือกระโดด
ตามใจ
กินให้อิ่มให้เต็มได้บ้าน
อันใดก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอาหารหวานข้าว
อาหารการกินบ่ได้อด
หมอลำฟุกมงคลชัยเลิศก็มาเด้อมื้อนี้
มา สวยละใดเจ้าปู่เจ้าตาเอ้ยลูกหลานไปลำไปร้องไปแอวอยากได้อีกอยู่ใดนี่บ่แม่นสิบ่อยากได้
ยางลงมา
อยากได้อัน ทั้งนานั่นเพิ่นสิมาจ้างให้เพิ่นมาหลายๆคนอื่นมาหลายๆคนเด้อเจ้าปู่เจ้าตาเอ้ย
ห้องหาผู้ใต้ผู้อยู่ใกล้ผู้อยู่เหนือผู้อยู่ใต้มาให้
ผู้หูแก้วตาทิพย์เอิ้นบอกกล่าวมาเบิดสุผู้สุคนอยู่บ้านไกลบ้านใกล้อยู่ต่างจังหวัดก็เอิ้นมา
มา
ให้ไปดังไปใกล้ๆคนทางไกลก็ดังไปแน่ล่ะล่ะดัง
ยกพระ
แล้วบ้าน
เอายกพระเขาหยิบสวยขึ้นในล่าว
เริ่มลงมากินเด้อบ้านเด้อ
กินนาลีกินนาร่อนเอ้ยกินแล้วก็มัน
ว่าแล้วล่ะ
กินเขากินน้ำแล้วไปเบิ่งวัวเบิ่งควายเด้ออยู่ทงอยู่ทาอยู่ป่าอยู่ดงพุ่นหมอลำก็ไปลำทางไก่ทางไก่ไก่ไปผ่อนไปแอว น้ำเบิ่งเด้อบานนี้
ก่อนให้
ขึ้นรถไปน้ำหมูเพิ่นเด้อ
ถ่าย YouTube ให้ FC หลายๆเด้อให้ FC เพิ่นอยู่นำหลายๆให้คนติดตามหลายๆเด้อ
คนติดตามมาหลายๆ
ช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักเอาโลดพุ่นล่ะมีฮอดเกียรติบัตร
YouTube เพิ่น
ครับ
อันเพียนว่าถูกน้ำโศกน่ะก็เปิดหูเปิดตาให้ลูกให้หลานเด้อ
ขอสามตัวตรงๆหนึ่งวันนี้
ลูกขอได้บันลูกขอ
หมอลำน้องฟุกจักสิซื้อได้ดอกว่าหนู
อันผู้ใดก็ว่าสิได้รางวัลที่หนึ่งก็เลยบ่มีผู้ใดจักคน
หมอลำ ฟุกมงคล ฟุกมงคลชัยเลิศเด้อพ่อใหญ่เอ้ย
วันนี้อันนั้น หลานหน่อยก็มาเกิดขึ้นนอกขึ้นแนวขึ้นหน้าใดหมอลำหมอหลองนี่หมอลำอันน้องผู้
มงคลชัยเลิศ
มงคลไส้เลิศนี่
ครับ น้องหน้าเดียนำ
หางเครื่องเล่นอยู่ทั้งนอกคนเที่ยวอยู่
หางเครื่องหลายหลาย
หลาย
เอาลูกเอาหลานอยู่เบิ่งเอาหน้าตามันไว้ไปทางใดทางใดก็ไปน้ำเบิ่งเอาห้อยว่าลูกหลานห้อยน้ำห้อยตีนลูกหลานมันสิขึ้นรถไปทางใดก็ขึ้นไปน้ำมันทางนั้น จังใดลูกหลานสิได้ ทางใด
รถปั๊บก็นั่งข้อไปเลยแหล้วไปปวด
เบี้ยลาบคือบ่มีเขา
แม่เอาเดี๋ยวไปแน่น้ำผู้แดงเด้อ
โอ้อยู่กลางนั่นแหละกลางอันนี้ขวดอันนี้
มันหน่อยกูจะขึ้นหลายๆเว้ย
กินหลายๆแน่แล้วยังได้กินด้วย
ต้นจังได้กิน
ยังเยอะบ้างเลยแต่กันลูกเยอะเลยโอ้ย หลานเดี๋ยวขนมกิน เดี๋ยวจะพอไปเลย
จังล่ำดีค่ะเห็นหมอลำแถวนี่ว่ะ
เครื่อง หมอลำ
บดโศกก็ต้องโศก ไห้ซะ บดโศกก็มี
มีเสียงลูกหลานนะผมคนมา ร่วมพิธีด้วยก็ต้องขออภัยด้วย FC นะครับเสียงดังนิดนึง รอเลขธูปนะครับผู้ชมนะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ
บ่ทอมือ
เดี๋ยวเรามาลุ้นตัวที่3นะครับผม ตัวที่3จะเป็นตัวไหน
เทียนอย่างไรจะสิลูกดีค่ะ
ลูกดีป่ะแม่
ขึ้นสูงขนาดเลยเทียน มันก็ใจมันถึงไม่ได้ในอันคือบ่อยาก บ่ห่างบ้านนี่เว้ย เพิ่นนี่ห่าวแฮง
กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มาแล้ว59ตัวที่3จะเป็นตัวไหนครับ เผื่อเป็นแนวทางให้ FC เพื่อนบ้านหรือว่ารัฐบาลไทย วันนี้เพื่อนบ้านนะครับรัฐบาลไทยที่16
มันก็สิบ่ขึ้นคือกันบ่แม่ ใหญ่ มันก็สิบ่ขึ้นคือกันบ่เทียน
นะ
มันก็สิบ่ขึ้นคือกันบ่จังว่า
ไม่สิเนียนเลย
แล้วนั่งดูของเราอยู่
จอมเทียน
เทียนลูกดีขนาดเลย อยากกินอย่างยากอยู่แล้วมึงมัน มีแขวเนาะเอาแห้ง แล้วเอาแห้งแล้วยำยังยากยังไงดอก ไม่รู้ที่หัว
593หรือเปล่านะครับผมหลายท่านก็คอมเมนต์นะครับผมกดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ
ว่าจะออกรัฐบาลไทยหรือเปล่า เออ เอาเลย ออกไปปังมาก
เราดูตัวที่3นะท่านผู้ชม น่าจะ593หรือเปล่า
93
เหล็กเล่าเด้อมาแรก93นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว592 593หลายท่านก็ ทายเสียงทายดูนะครับผมก็ นะครับผม593นะครับผมเลขทำพิธีวันนี้นะครับชมครับเกิดเป็นแนวทางให้ FC ได้ จับจอฉลากกินแบ่งหวย รัฐบาลไทยหรือว่าเพื่อนบ้านนะครับผม
อย่าลืมพริกเด้อ
อย่าลืม6กับ9นะครับผม อาจจะเป็น563ก็ได้นะครับผมหรือว่า593นะครับ
563
563ก็ได้ โอเคนะท่านผู้ชมครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมน่าจะเป็น593นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับผม FC จดจำสถานที่ตรงนี้ไว้เลยนะครับผมศาลปู่ตานะครับผม ศาลปู่ตานะครับเดี๋ยวเผื่อมีโชคมีลาภเดี๋ยวผมจะได้กลับมาหาปู่อีกครั้งนะครับผมขอโชคขอลาภให้ FC นะครับผม ดูที่แขนน้องกุมารนะครับ ผมว่ามีตัวเลขนะครับใครเห็นเป็นตัวไหนคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ
มันอันนี้แม่นไปข่อยอยากให้มันกินยาขาเสื้อ
แต่มันมา น้ำมันจะเห็นเลย ปู
27นะครับรายได้เห็นเป็น27นะครับผม ก็จะประมาณนั้นนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคเนาะนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับผมในแขนน้องกุมาร27ให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ ถือรางวัลที่หนึ่งสิ เฮ็ดสองหน้าไม่ปูเลย